เอาละครับกลับมาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับตอนนี้สีแดงมีอยู่ศูนย์คะแนนนะฮะและสีน้ำเงินมีสิบคะแนน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะฮะจะมีการเก็บคะแนนกันเกิดขึ้นต่อแล้วนะฮะ ตอนนี้จะเป็นกำแพงคู่กติกานะฮะหนึ่งกำแพงสู้สองคนถ้ารอดยี่สิบคะแนนถ้าร่วงศูนย์คะแนนนะครับและทีมที่ต้องเล่นก่อนคือทีมสีแดง แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งได้ใจนะฮะกำแพงคู่ของเราในวันนี้มีอุปกรณ์ฮะ
ฮะเฮ้ย
ปิดตาหนึ่งท่านครับและคนที่ต้องปิดตานะฮะคือคือหัวหน้าทีมฮะ
โอ้โห
ไหวไหมครับ
โอ้ยผมสบายอยู่แล้วครับ
ได้นะฮะ
ได้ครับ
ผมจะปิดแบบเบาๆนะ
ครับผมได้ครับพี่
โทษนะครับ
ครับเอาเลยครับ
อ่า พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะจูงหัวหน้าทีมของคุณไปที่ Play Area
อย่าไปค่ะอย่าไปค่ะอย่าไปค่ะ
พร้อมไหม คุณอุ๋ยพร้อมไหมครับ
ก็ได้ครับ
ก็ได้นะฮะคุณต้องเก็บยี่สิบคะแนนนี้ให้ได้นะครับตอนนี้คุณเป็นรองอยู่นะฮะถ้าพร้อมแล้ว
บอกพี่ด้วยนะทำไง
กำแพงซ่า
พี่พี่ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้ยืนก่อนโอเคโอเค ยืนเอาลงมาอีกค่ะลงมาอีก เอาลงย่อค่ะย่อ
เมื่อถูกปิดตาคุณอุ๋ยก็เสมือนหนึ่งดังเด็กน้อยว่านอนสอนง่ายครับคุณโบของเราเห็นกำแพงถึงก็ตกใจรีบจัดท่าของเด็กน้อยทันทีครับและและท่านี้ครับก็เป็นท่าของคนยืนกางแขนธรรมดาธรรมดาแต่ดูสิครับว่าทำไมถึงโดนชนแบบนั้น ดูอีกครั้งนะครับว่าโดนชนเต็มๆก็เพราะว่าท่าถูกครับแต่ว่าตำแหน่งยืนนั้นผิดหัวก็เลยชนแบบเต็มๆอย่างนี้แหละครับ นี่โบราณเขาว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจโบนะครับคุณอุ๋ย
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
พี่อุ๋ยสูงไปค่ะ
โอ้โหโทษกูอีก
ขาเขา
ไม่งั้นมันจะสนุกกันแล้วชนะขาแต่แรกอ่ะ
โอเค อ่ะสรุปคะแนนกันก่อนนะฮะสรุปแล้วนะฮะสีแดงร่วงนะรับไปศูนย์คะแนน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคุณต้องเอาให้รอด
โอ้ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ถ้าคุณรอดนี่มีลุ้นมากเลย
สบาย
ไหวนะฮะ
ไหวสิครับ
เพราะว่าคุณจะต้องนี่ครับ
โอ้
เหมือนกันนะฮะ
กูว่าแล้ว
เชิญครับคุณก๊อฟครับ
โอ้ย
ใส่เองนะใส่เองนะฮะ
ปกติก็ไม่ค่อยจะรอดอยู่แล้ว เอามารอบนี้เนี่ย เอาว่าตักไว้
พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเชิญที่ Play Area
อ้าวอ้าวจูงไปซื้อ
ถอยถอยถอยพี่ก๊อฟถอยก่อน
ซื้ออ้อยซื้ออ้อยเลี้ยงเขาด้วย
ถอยหน่อยพี่ก๊อฟถอยหน่อย
จูงไปซื้ออ้อยเลี้ยงด้วย
โอเคหันหน้า
พร้อมไหม
กลัว
คุณก๊อฟคุณพร้อมไหมครับ
เออ
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
สู้ๆนะพี่
ไม่เคยทำให้ผิดหวังสำหรับผู้ชายคนนี้ครับก๊อฟสิงห์เหนือท่านี้ครับเป็นท่าคนยืนแบบหุ่นไล่กาแต่กาตัวนี้น่าจะดูตัวใหญ่เกินไปครับคุณตั๊กเลยจัดท่าลำบากพอเห็นท่าไม่ดีก็เลยหนีซะดีกว่าเราปล่อยให้คุณก๊อฟอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ควรใจอยู่แบบนี้โอ้โหชนเต็มเต็ม และนี่ก็เป็นอีกครั้งครับที่การร่วงน้ำของคุณก๊อฟสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเราอย่างน่าประทับใจจริงๆ
คุณก๊อฟคุณก๊อฟคุณเป็นคนที่ทำให้ประชาชนไม่เคยผิดหวังจริงๆในการมาออกรายการของเรา
ใช่ครับ
โอ้โหผมซึ้งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิครับพี่
เป็นไง ลูกทีมเป็นไง
ขยับ
อ่า
ขยับผมขยับโอ้โหพอพอรูจะมาเข้าเข้าตัวเองก่อนแล้วปล่อยปล่อยเข้าเข้านี่เลย ระหว่างปากกับจมูกเนี่ย
ครึ่งปากครึ่งจมูก
ทำไมน้องตั๊กถึงไม่พาเขาแบบมาอยู่ในในตำแหน่งที่เขารอดได้อะ
พี่กอบตัวใหญ่อะขยับยาก
เอาโอ้โห
ผิดอีก
เดี๋ยวตกลงทีมเดียวกันนะเนี่ย
ผิดอีก เอาละฮะถือว่างี้นะครับสีน้ำเงินฮะร่วงรับไปศูนย์คะแนน
น้ำอยู่น้ำอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้โอกาสยังเปิดอยู่ทั้งคู่นะฮะตอนนี้ยังมีกำแพงทีมอยู่นะฮะหนึ่งกำแพงสู้สามคนนะฮะถ้ารอดสี่สิบถ้าร่วงศูนย์คะแนนนะฮะและทีมที่ต้องเล่นก่อนคือทีมสีแดง
พี่เอาไปเถอะ เฮ้ย
เดี๋ยวนะฮะ
ไม่เอา
ถ้าเกิดว่ารอดไปได้กำแพงทีม
ครับ
รอลุ้นเลยผมเชื่อมีโอกาสมากเพราะว่าเขามีจุดอ่อนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเขามีตัวถ่วงความเจริญอยู่ครับ
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแหมเหมือนเหมือนกับพ่อตัวแห้ง
เดี๋ยวก่อน
แหมเคยเคยผ่านสักกำแพงยังแต่เล่นเกมนี้มา
แห้งเหลือเกิน
เคยผ่านยัง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูบอกหน้าแน่
โอเคพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area สีแดงพร้อมไหมครับ
ยิ่งกว่าพร้อมครับ
ยิ่งกว่าพร้อม ยิ่งกว่าพร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
เฮ้ย
เฮ้ย เชิญครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวมาดูภาพช้าก่อนครับแล้วค่อยมาตัดสินกันครับ
เรามาดูภาพช้าชัดๆอีกครั้งนะครับว่ารูปนี้เป็นรูปของสาวหมวกถักกำลังโบกรถคุณอุ๋ยครับอาสาเป็นสาวให้สองลูกทีมนั้นอยู่บนรถครับแล้วพอกำแพงมาถึงทั้งสามคนก็จัดท่าเข้ารูได้อย่างงดงามดูสิครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่อย่างดีครับเป็นเพราะว่ามีสติคิดท่าที่รวดเร็วเลยมีเวลามากพอที่จะปั้นท่ารอดกำแพงของเราไปได้มาหาเก่งจริงๆทีมเนี้ย
จริงๆแล้วแบบนี้เนี่ยนะฮะถือว่ากำแพงมีแตกไปบ้างเหมือนกัน กำแพงหักไปบ้างเหมือนกันนะฮะ
ไม่ให้เหรอครับจะไม่ให้ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ให้แล้วใช่ไหมฮะ
แต่ว่าต้องยกประโยชน์ให้จำเลยนะฮะ
อ้าว
สี่สิบคะแนน เพราะว่าถือว่าท่าเขาเป๊ะท่าเขาใช้ได้นะฮะท่าเขาใช้ได้นะครับความกดดันอยู่ที่สีน้ำเงินแล้ว
โอ้ย โอ้ย อย่า
ยังไงฮะ
ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพครับพี่
นี่
นี่เป็นคำพูดจากตัวอะมงคลของทีมนะครับ
นี่ นี่นี่นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว
ถ้าเกมนี้คุณรอดได้คุณเข้ารอบเลย
แน่นอน
คุณเข้ารอบเลยนะฮะอ่าพร้อมไหมฮะพร้อมฮะ
ฮะ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่เพลเรีย พร้อมไหมครับ เอาละฮะสีน้ำเงินนะเก็บสี่สิบคะแนนนี้ให้ได้คุณเข้ารอบทันทีนะฮะตอนนี้คุณถือเป็นรองอยู่นะฮะถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
กำแพงหักขนาดนี้จะไปรอดได้ยังไงล่ะครับท่านี้นะครับเป็นท่าของรูปคนขี่ควายและเราก็เจาะปากควายไว้เป็นรูครับดูแล้วก็น่าจะใหญ่ครับแต่สิ่งที่ใหญ่กว่าคือคุณก๊อฟ ที่ใหญ่กว่าปากของควายครับ คุณก๊อฟของเราเล่นเอาสักควายแล้วปากเจอเหลือแต่หัวกับเขาครับโอ้ยเรียกได้ว่าเสียควายกันไปเลยครับงานนี้
อย่างที่บอกไปอย่างที่บอกไปนะฮะคือจริงๆทีมนี้ก็มีส่วนของของกำแพงแตกเหมือนกัน
เอาเขาก็แตกนะ
นะฮะ อ่าใช่เขาแตกเหมือนกันของคุณก็แตกเหมือนกันแต่เราหักตามสัดส่วนนะฮะนะฮะ
อ่า โอ้โห
อาน่าถือว่าได้คะแนนไปแล้วกันนะฮะ
อ่าอ่า
รับไปนะครับยี่สิบเก้าคะแนน เพราะฉะนั้น สีน้ำเงินนะฮะมียี่สิบเก้าคะแนนบวกอีกสิบคะแนนนะฮะรวมแล้วเป็นสามสิบเก้าคะแนน และแน่นอนนะครับทีมสีแดงนะครับชนะไปหนึ่งกำแพงนะฮะรับไปสี่สิบคะแนน เพราะฉะนั้นทีมที่เป็นแชมป์วันนี้คือทีมสีแดง
โอ้โหเหมือนในหนังเลยพระเอกต้องจบอย่างนี้แหละ
และของรางวัลที่ทีมสีแดงจะได้รับนะครับนั่นคือถ้วยรางวัลและเงินรางวัล
เหมือนตอนจบ
หนึ่งหมื่น บาท
โอ้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับว่าทีมสีแดงนะครับจะได้รับอีก หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กีฟหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวกลับมานะครับกับเกมกำแพงซ่า